สวัสดีครับพี่น้องครับ ไก่ฮอดแล้วครับบ้าน ดอนดึง ตำบลดินแดง อำเภอ
นี่ให้
ไพรบึง จังหวัดศรีสะเกษครับ โอ้โหพี่น้องรถ เส้นสองสี่หลายครับ เต็มอาญาเลยพี่น้องกลับมาจากกรุงเทพอะพูดหรอ ติดไฟแดงยาวเป็นกิโลเลย โอ้แตงโมมันจะแซ่บแล้ว หลายพันหลายยี่ห้อเลย เดี๋ยวโอ้ ผมพอปั๊มน้ำมันอย่างเดียวเลย
ซื้อฝากอิหยังก็มีแต่แตงโมเนาะ
มัน มันจะไม่ได้จูงเลยเนี่ยนะ ยี่สิบโลเนี่ย มั่นใจป่ะ ยี่สิบโลน้ำมัน ในถังถ้ามีสามลิตรฮอดเด้อ
เดี๋ยว
มันจะมีน้ำมาอยู่ศรีสะเกษนะว่ามีป่ารถ
อืม
หลายครับบ้าน บ้านน้องป่าคือว่าหลายตัวนี้ ไปบึงแล้ว
เออตามมันสี่เด้อทางหลวงอะ
หาได้เลยดิ
เป็นของเออเป็นของหลวงมันต้องหาได้บ้านได้ไหม ได้บ่ มีคนบ้านได้เนาะ
ได้แล้ว
โอ้ยซอยใดซอยใดเนาะ
รถแย่ง เขามาจอดนี่เพราะเป็นของหน้าของท่าใส่ได้อยู่ด้วยแต่รถ
นั่นแม่นห้องน้ำ
แต่เที่ยวก้อนนั่นเขาจอดพุ่นเนาะใส่บ่ได้เนาะมันล่างอ่ะ
อันนี้ก็ห้อง อันนี้ก็ห้องน้ำ
ทางพุ่นน่ะล่างเด้ ที่มาจอดเที่ยวก้อนน่ะ มีถังขยะ เขาหน้าที่ล่าง
บ่ายโมง
ไปเพื่อต้อนรับอันนี้แหละเทศกาลนี้แหละ
บ่ายโมง
พักพักพัก
ขึ้นมาทัน อ้าว
สี่สามเจ็ด
เบิ่งน้ำมันกันนะวัดใจกันนะ เนี่ยเที่ยวก่อนมาเที่ยวนี้อันนี้ก็เป็น นี่เพิ่นน่าจะทำความสะอาด โอ้สะดวกสบายเลยครับ ลานจอดรถบักกว้างบักกว้างเลย ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยรถบรรทุก คิดสภาพมาจอดนอนเทิงถนนนะ
อืม
มอสนาเนี่ยได้ยินข่าวดูว่ารถมอไซค์ตำดากเนี่ยรถกระบะมาตำไอ้เนี่ย เป็นดูได้แต่ก่อน อย่างนี้เขาก็แก้ปัญหาบ้านบ้านเขารถมันไหลขึ้นเจริญขึ้นก็ ดีครับ มีแบบนี้ทุกจังหวัดเลยเนี่ยนะ มีครบเลย
จอดกินอย่างเนาะ
เขาหิวนอนก็มีหม่องอาบน้ำพร้อมหมดเลยยังดีเหมือนกันนะ
โอ้เหี่ยวขาวเตอะเลย โอ้ เอาทุกหม่องเลยเลย
ผมยิน
เยี่ โอ้ยนัว
โอ้หามีหนูเนาะวันนี้เนาะ เออมันเอารถรถไฟหน่อยอ่ะ
โอ้เป็นแปลนสีก็ได้ง่ายเพิ่นละ
ปลูกไปอย่างเนาะต้นหมากนี่เนาะ ขายหน่วยบ่
อ่าลมคือหยังเนี่ยมื้อนี้ลมคือหลายเด้อเนี่ย ฮอดแล้วนั่นเด้อ
เอาเด็ดจ่อเนี่ย
ฮอดไวแท้
เอากลางทุ่งนาเลยไหม คือแปลนเนี่ย เอาคือขึ้นมาว่าลงของแล้วเอารถของไปจอดที่รถบัสอ่ะ
แม่นละ เอาละครับฮอดแล้ว
จอดไปไหนนอนเนี่ยเนาะ
อาจารย์เพิ่นก็ มาเบิ่งเองแสดงว่างานวัด
เริ่มผ่านมาเนี่ยวัดมันเป็นงานอยู่
นะ
วัดเป็นงานหมอเขาเรียกผมมา
เนี่ยพระอาจารย์มาคุ้มเองเลยเนี่ยหลวงพี่
แล้วบ้าน
มองนี่มันเขาไม่ได้เรียนนั่นเพิ่นเหรอ
โอ้เขาร้านอาหารด้วยนะ ตอนนั้นเนี่ย
ลงเลยค่ะ
จังละ ร้านค้าพร้อมพุ่น
ที่ให้ลงก่อนเดี๋ยว
ได้นอนหนูน่ะนอนเหลียวเบิ่งทางใดเนาะเนี่ย
คือว่า
มันคือบ่คือแท
คือแปลนเนี่ย้
มาพ่อมา มองเป็น
ผ่านมาเอาไปจอยขี่มอเตอร์ไซค์
อย่าง
ไปทางไหนได้เนาะจะมีห่วยได้แต่ว่า
อุ้ย
ป้าอย่าค้านะ ห่วยบ่หรือถนน
ว่า รถไปใส่นอนเนี่ย
เอาขี่มอเตอร์ไซค์ลงนี่ดิ สิ่งเลยวะ
ใส่
เนี่ยว่า
ว่าบ้านเจ้าภาพก็ งานวัดแล้ว โอ้แม่โค้ง พร้อม เออเรียบสบายใจเฉียว
เรียบหลายห้องแท้แต่ไม่รู้นะ ฮอดแล้วฮอดแล้วพี่น้องเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้ก่อนครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ